อืม
Sie an den See kommt. Das ist jetzt fast noch schöner.
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ตอนนี้พี่มนต์ก็อยู่ที่ร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารพิซีนเนาะ ก็มากับแม่ย่าจ้ะพอดีเห็นต้นไม้นี่ใหญ่มากจ้ะใหญ่มากนี่ ใหญ่สวยมากค่ะ นั่งอยู่ใต้ร่มต้นไม้ใหญ่ พลันทานเชอ่ะชื่ออะไรนะ
Plata, Platane.
ปลาตาเนี่ยชื่อเขานะคะ
Ist ein Ahorn.
นี่ อืม หลายคนแพ้ค่ะต้นไม้นี้ ใหญ่มาก นี่ก็ร้านอาหาร อาจจะสั่นหน่อยนะจ๊ะ ขอโทษนะคะ นี่ร้านอาหาร
Dort war der
แถวนี้เขาพูดภาษาอิตาลีจ้ะ
Campingplatz, haben wir Martin gesagt, das
แต่ก็มีหลายคน
Ist auch da in der Nähe?
Hat Martin, hat der
เป็นสถานที่นักท่องเที่ยวเนาะ ก็เลยเอ่อ ฟังหลายภาษาจะอยู่นี่ นี่จ้ะ ข้างๆนี่ก็จะเป็นเอ่อทะเลสาบนะคะ สวยมาก
Tessin ist schon schön.
สวยมากจ้ะทะเลสาบ วันนี้นั่งทานพิซซ่าติดทะเลสาบจ้ะ สวยมากบรรยากาศ <laughs> นกก็พอนก <laughs> แย่งอาหารกัน นี่จ้าคุณแม่โอ้ยมามี
Weiss jetzt probieren Sie. Ich mache jetzt nur ein Foto. Hallo.
อิชเอ้ย อิชตูพิซซ่า
Ja, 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 ja.
<laughs> นี่จ้ะพิซซ่าของแม่
Pizza Ticino.
เออกูวัตเต
Pizza Margherita ist das.
พิซซ่ามาการิตาโอเคเซเชนูส อันนี้ของสามีจ้ะ อืมตัวเช้าเซเล็กค่ะ อืม กูวัตเต อันนี้ของวิมลจ้า กับซาลามี่ เผ็ดค่ะซาลามี่เผ็ด มาค่ะ มาทานด้วยกัน <laughs> นี่จ้ะ โอ้ย เดี๋ยวเขาว่าคนไทยเนาะทำอะไรเนี่ย นี่จ้ะวิมลจะใช้แบบนี้นะคะจ้ากินพิซซ่าเสร็จแล้ว เราก็จะเดิน เลาะตามขอบ ทะเลสาบจ้ะ จะถ่ายเอ่อ บ้านติดทะเลสาบแถบติดติซีนนะจ๊ะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชม สามีกับเอ่อ แม่ยาเดินไปนู่นแล้วจ้ะ Das ist kleine Bank ค่ะ เอ่อที่นั่งเล็กมากจ้ะ ดูห่านก็จะไปขออะไรแม่กิน Keine Essen, du Schwan, นายชวาน น้องห่านไปหาแม่ ดูค่ะโต๊ะโอ้ยโต๊ะใหญ่มาก โต๊ะใหญ่มากจ้า ดู ปาติโท สวย สวยค่ะ รอบินรออ่า รอข่าวทางสถานทูตติดต่อเรื่องการการบินมาจ้ะ อยากกลับเมืองไทย หิวผักไทย ขอให้ได้บินเร็วๆเนาะ พาจ้าเดินต่อจ้ะ ชมวิวจ้าชมวิว อืม สวยมาก ข้างหลังนู่น ข้างหลังนั่นก็คือจะเป็นองุ่นดำนะคะ อ๋อ ข้างหน้านี่น่า น่าจะเป็นองุ่นที่เขาปลูกทานจ้ะ ไม่ได้ทำไวน์ องุ่นหวาน ไม่มีเม็ดนะคะเนี่ย ไม่ดกมากเลยฮะ โอ้ย จับขอบ จับขอบเออ ขอบรั้วจ้ะ นี่ สวยมากเลยอะแป๊บนะคะ นี่จ้ะ องุ่น องุ่น อืม น่าอร่อยจังเลยอะ น่าจะ เขาน่าจะเอาไว้ทำไวน์นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยววิมล อ่า อันนี้ก็เป็น เป็นสวนไม่ ไม่ใหญ่นะคะ สวนองุ่นไม่ใหญ่เนาะ ไปค่ะ เดี๋ยววิมลจะพาเดินตรงไปนะคะ เมื่อวานมาเดินกับแม่ย่า หรือเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยแหละ เห็นแอปเปิลค่ะ ลูกใหญ่มาก อด อดที่จะ อยากถ่ายมาฝากพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปจ้ะ อุ้ย ดูสิ ไปชมแอปเปิลด้วยกันจ้ะ ไปปะ นี่ โอ้ย <laughs> ไปชมแอปเปิล โอ้เนาะ เห็นองุ่นงามๆก็อดไม่ได้ ดูค่ะ ก็ถ่ายถ่าย ดูจ้ะ อืด นี่จ้ะ นี่ แอปเปิลกำลังสุกจ้ะ นี่ ไม่ใช่แอปเปิลของ Weemon Bansuon นะคะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่ แอปเปิล ลูกใหญ่มากจ้ะ อันนี้ลูกเขากำลังสุกเนาะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นสวนแอปเปิลนะคะ หลังหลายต้นเลย นู่นจ้ะ ปื๊ด สวยค่ะสวย นี่ลูกดูนั่น ปฏิโท นั่นเห็นไหมคะ ลูกใหญ่มากจ้ะ เห็นไหมคะ วิมลไม่เห็นนะคะ เพราะว่าแดดส่องหน้า <laughs> นี่จ้ะ ลูกใหญ่มาก ใหญ่จริงๆค่ะ น่ะ สองลูก ก็น่าจะกิโลนึงนะคะน่ะ ลูกใหญ่ลูกสวยมากเลย เฮ้ย น่าจะอร่อยนะเนี่ย เป็นสวนแอปเปิลนะคะ นี่จ้ะ ดูลูกนี้ดิ ปาติโท ลูกนี้น่าจะครึ่งกิโลจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ อยู่ไหนเนาะ มองไม่เห็นจ้ะ อยู่ไหนอะ เห็นปะเนาะ นี่จ้ะ ปื๊ดนั่น นี่จ้ะ เนี่ย น่าจะครึ่งกิโลจ้ะ ใหญ่มาก ใหญ่แล้วสวย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึง ขอซูมใกล้ก่อน ไม่จะเห็นดีแค่ไหน นี่จ้ะ ใหญ่ใหญ่อู้เยอะเลย เยอะเลย ไม่แอบชม แอบออนซอนแอปเปิลเขาจ้ะ งามหลายคุณนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไกลหน่อยเดี๋ยวมองไม่เห็น ไปจ้ะ เนี่ย จะให้ชมสลับกันแอปเปิลน้อยจ้ะ เออไม่ใช่แอปเปิลน้อยโอ้ยพูดผิดพูดถูกเนาะ Weemon Bansuon ก็ได้ องุ่นจ้าองุ่น อันนี้องุ่นลูกเล็กเนาะ
Wenn mit der du willst.
นี่ ส่วนมากแถบนี้เขาจะปลูกองุ่นไว้ทำไวน์นะคะ จะมีสองสี สีขาว อ๋อนี่ไงสีขาว <laughs> สีขาว สีขาวกับสี สีฟ้าเข้มจ้ะ เอ๊ะ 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 <laughs> โอ้ย แม่ย่าพามาเดินอีกรอบนึงเพราะว่าออนซอนออนซอนอ่า ออนซอนแอปเปิลเขานะจ๊ะ นู่นจ้ะอู้เต็ม เลย
So heisst der thailändische Erdbeeren.
แอปเปิลนี่จ้ะ อันนี้ลูก
So Sachen,
บาดดิด้วย
englische Namen.
นี่
Thailändische
นี่จ้ะ
Erdbeeren.
นี่อยู่ไหนอะ
Nicht Erdbeeren, nicht
บอกนี่นี่ก็อยู่ไหนน้อยแอปเปิล
Erdbeere heisst zum Beispiel Setobeli.
ใหญ่ ใหญ่มาก อุ้ยออนซอนหลายจ้ะ ปีนี้ Weemon Bansuon ไม่ได้ชิม
Setobeli.
ไม่ได้ชิมแอปเปิลที่ปลูกเองเนาะ
Thailändisch
เพราะว่า
Und Motorbike ist Motorbike.
ขายแล้วก็ต้อง <laughs> ก็ต้องให้ให้ให้คนใหม่ เขาได้ชิมเนาะจ้ะ ดูเนาะ ดูนี่ นั่นไง <laughs> อ่อนจอนไหลจ้ะ งามไหลงามไหล มันนะเออ ร่วงก็มีนะคะเนี่ย มีแม่ย่าน่ารักก็แบบนี้แหละค่ะ นี่จ้ะ โอเค <laughs> เดี๋ยวถ่ายเอารูปแม่เลย โอเคจ้ะไปไปเดินต่อกัน ไอ
Ja, eigentlich, ja, können wir immer noch.
ไอเกลลี่ ja อ่า
Wo?
เว้ย
Langweilig.
จ้าพ่อแม่พี่น้อง แอบถ่ายของเขาอีกแล้วจ้าเดี๋ยว นี่จะเอ่อ ฟีเกินนะคะอันนี้สีม่วง สีม่วงลูกใหญ่โอ้ย แอบถ่ายของเขาจะโดนเขาด่าไหมเนี่ย นุ่นจะเห็นไหมคะ มีใครเอาเอาเต่ามาปล่อย <laughs> น้องเต่าเดินผู้เพี้ยนผู้เพี้ยนจ้ะ นี่ นี่ลูกใหญ่เนี่ย ฟีกะมะเดื่อนะคะฟีกะ มะเดื่อสีม่วง ลูกใหญ่ด้วย นี่จ้ะ มะเดื่อสีม่วง เห็นบ่เนาะวิมลไม่เห็นตามเคยค่ะ แดดมา แดดตรงหน้า อุ้ยน้องเต่า น้องเต่ามาทักทายจ้ะ น้องเต่าจ้ะ เห็นไหมคะนี่น้องเต่า น้องเต่า น้องเต่า โอเคค่ะไปเดินต่อกันจ้ะออกกำลังกาย ผัวขี้บ่นหยุดอยู่นั่นแหละเดินหยุดเดินหยุด นี่จ้ะ อันนี้คือลูกพลับนะคะลูกกำลังสวยด้วยนั่น ลูกพลับ คีวีจ้ะที่นี่เขาเรียกคีวีเออไม่ใช่ขอโทษค่ะโอ้ผิดอีกแล้วคาคีเขาเรียกคาคีจ้ะ กำลังมีลูกนะคะ ไปจ้ะไปเดินต่อกัน นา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  นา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  เก็บเอาบรรยากาศรวมๆนะคะมาฝากพ่อแม่พี่น้องจ๋า ด้วยความ <laughs> ด้วยความรักและความห่วงใย <laughs> โอ้ยหาเรื่องหัวเราะไปอย่างนั้นละค่ะ บอกทุกวันทุกวันนี่น้ำตาออก น้ำตาคลอ เดินเอกสารยุ่งมากเลยยากมากเลย ขอให้ได้บินด้วยเถอะเที่ยวหน้า ไหน นี่ค่ะอันนี้ก็คือลูกลูกอะไรนะ ป่วยกักใช่ไหมคะ นั่นน่าจะใช่ต้นป่วยกัก ใช่ค่ะ นะต้นป่วยกัก ต้นป่วยกัก นั่นก็คือเอ่อต้นเก่าลักค่ะกำลังติดลูก ลูกใหญ่แล้วจ้ะประมาณอีกสองเดือน สองเดือนก็ได้เก็บผลแล้วจ้ะ นี่ คอชตาเนียน
Aufpassen, ist einbar.
หรือเก่าลักนะคะ
Hast du gesehen, Tafel?
Ja, nachher hat er gesagt, das ist da nicht, nein, das Holländer oder so.
ผลเขาจ้ะ เดี๋ยวไปใกล้ๆ หน่อย
Nachher hat er gesehen,
นี่ทั้งป่านะคะเนี่ยทั้งป่า
wunderbar,
ทั้งภูเขาเลย
her,
Ja, ja, ja.
นี่จะเป็น
ja, lieber jemand.
แถบนี้จะเป็นภูเขา
Doch, <laughs> das sind Chancen.
เก่าลักทั้งนั้นจ้ะ
Ja gut, wenn ich nur ein,
นี่
Gross Gras gehabt.
wenn ich nur einen Baum hätte, wäre ja so.
รอบเลยจ้ะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า จิ้งเหลน เมื่อกี้เห็นแป๊บๆเห็นแต่หางคิดว่าเป็นงูจ้ะ เลยมาเจออีกตัวหนึ่งเขาเป็นจิ้งเหลนเขียวนะคะนี่ดูคล้ายๆแย้หรือจะเป็นแย้ เห็นป่ะจ้ะ นี่ นี่ ตัวเขียวมากค่ะเหมือนแย้เลยอะแย้ไหมอะ นี่จ้ะ สวยเมื่อกี้เห็นแต่หางคิดว่าเป็นงูตกใจหมดเลย นี่จ้ะ เออนั่น นั่นไปแล้วจ้ะ